สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำขนมนะคะ ขนมบลูเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่สมุนไพรนะคะ ของประเทศสวีเดนนะคะ แต่เป็นสูตรของ ป้าเองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าทำอย่างไรนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะน้องๆค่ะ ก็บลูเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่ครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่จะทำให้บลูเบอร์รี่เป็นเจลแล้วก็ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลที่ใช้ทำแยมนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ1เดซิลิตรนะคะ1ถ้วยตวงแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบ หวานนะคะ ก็ให้ใส่ไปอีกนะคะ นี่ก็ ป้าก็ใส่แค่1เดซิลิตรนะคะ แล้วก็ ที่จะทำให้มัน ติดกันแล้วก็เหนียวนุ่มนะคะ ก็คือ แป้งมันฝรั่งนะคะ แป้งมันฝรั่งนะคะ แป้งมันฝรั่งน้ำตาลทำแยมนะคะ แล้วก็มาเคล้ากันให้ทั่วนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวที่กรอบที่จะปิดหน้ามันนะคะ ก็คือ นี่นะคะ ข้าวโอ๊ตนะคะน้องๆค่ะ ข้าวโอ๊ต ป้าก็มาขยำให้มันแตกเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วป้าก็ใส่แป้งลงไปนะคะ แป้ง เอาถุงไว้ที่ไหนละแป้งธรรมดานะคะ แป้งสาลีธรรมดานะคะ1ถ้วยตวงนะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็นี่นะคะ เนยนะคะ เนยเย็นนะคะ200 กรัม นะคะ แล้วป้าก็จะใส่ไซรัปลงไปนะคะ ไซรัปประมาณ1ถ้วย ไม่ครึ่งถ้วยตวงขอโทษนะคะ ไซรัปครึ่งถ้วยตวง แล้วก็เคล้าให้ทั่วนะคะแล้วมาดูกันตอนหลังเลยนะ น้องๆครับพอ แป้ง ผสมกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ป้าก็ใส่น้ำตาลแดงไปนะคะทีเนี้ย น้ำตาลแดง ประมาณกับน้ำตาลทรายขาวนะคะ ถ้าไม่มีน้ำตาลแดงก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายขาวไปเลยนะคะ ก็ประมาณ อย่างนี้นะคะถ้วยตวงนะคะ 1.5 ถ้วยตวงนะคะ แล้วทีเนี้ย ก็ถ้าสมมุติว่าใช้เนยที่มันเค็มใช่ไหมคะก็ไม่ต้องใส่เกลือ แต่ว่าถ้าใช้เนยที่จืดใช่ไหมคะก็ต้องใส่เกลือลงไปด้วยนะคะของป้านะคะ อ่านดูแล้วเป็นเนยที่เค็มก็เลยไม่ใส่เกลือนะคะ ต้องดูด้วยนะคะ ถ้าสมมุติเป็นเนยจืดก็ใส่เกลือไปประมาณ สัก ครึ่งช้อนชาอะไรประมาณนั้นนะคะ จะได้มีรสชาติที่ หวาน เค็ม กรอบนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มกรอบนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ทีเนี้ยบลูเบอร์รี่นี่ป้าก็ รวมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แยมกับ แป้งมันฝรั่งนะคะ ก็ผสมกันเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วป้าก็เอาแป้งที่ ข้าวโอ๊ตกับส่วนผสมต่างๆนะ ที่เสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปในถุงนะ โดยที่มือป้าเนี่ยจะไม่เปื้อนอะไรเลยนะคะ ใส่ลงไปในถุงแล้วก็ บด ใส่ลงไปในถุงแล้วก็บดนะคะ ไม่ใช่บดนะทำกลึงนะคะกลึงให้มัน ตามขนาดที่เราต้องการนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการให้เท่ากับ ขนาดของตัวพายนะคะ ในถาดพายไว้ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะคะ ง่ายสุดๆเลยนะคะ คือไม่ต้องไปแบบใส่ตู้เย็นรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบง่ายมากเลย เสร็จภายใน 15 นาทีถึง 10 นาทีเท่านั้นเอง ง่ายมากเลย หมายถึงว่าก่อนที่จะใส่ไปในเตานะ เสร็จแล้วนะคะน้องๆค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ป้าก็ได้เตรียมเตาไว้แล้วนะคะ ป้าใส่เตานะคะ เปิดเตาไว้แล้วนะคะ175ค่ะน้องค่ะ 175นะ ของป้านี่คือเป็นวามลูกอุ่งนะคะ แล้วก็ คือจะอบทั้งข้างล่างทั้งข้างบนนะคะ นี่เตามันร้อนแล้วนะคะ ป้าก็ใส่ไปเลย นะคะ อบ 25 นาทีค่ะ 25 นาที นี่เลยนะคะ crumble pie ของป้าเสร็จไปแล้วนะคะ แล้วข้างล่างนี่นะคะ มันก็จะเป็นเจลลี่นะคะ จะ กินตอนนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอร่อยที่สุดคือ ให้มันเย็นนะคะ ให้มันเย็นแล้วข้างล่างมันก็จะเป็นเจลลี่ แล้วก็ข้างบนนี้มันก็จะกรอบนะคะ กรอบมากๆเลยนะคะ เป็น แบบ crunchy เลยนะคะ crispy crunchy คือกรอบแล้วก็ หวานอร่อยเปรี้ยวนะคะ คือจะไม่มีอะไร จะไม่มี แป้งมากมายนะคะ มีแต่ข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นเจลลี่ ไม่มีชั้นรองล่างนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ น้องๆคะเห็นไหมคะ เพิ่งออกมานะคะ ประมาณ10 นาทีนะคะ มันเป็นเจลลี่แล้วนะคะ ข้างล่างเห็นไหมคะ เป็นเจลลี่บลูเบอร์รี่นะคะ ข้างล่างแล้วข้างบนนี้ก็เป็น กรอบนะคะ กรอบอร่อยนะคะ แล้วทีนี้เราจะ เราจะเสิร์ฟแบบร้อนๆแบบนี้ก็ได้นะคะ กับไอศครีมนะคะ แล้วก็ถ้ารอให้เย็นนี้เราก็จะตักเป็นชิ้นพิซซ่าได้เลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะน้องๆค่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นแบบ เป็นเจลลี่นะคะบลูเบอร์รี่มันจะเป็นเจลลี่อยู่ข้างล่างนะคะ เหตุผลที่มันเป็นเจลลี่ก็คือเราใช้น้ำตาลที่ทำแยมนะคะ เพราะมันจะผสมเจลลี่อยู่แล้วใช่ไหมคะ มันก็เลยเห็นไหมคะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แบบเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เด็กๆนะคะ ที่เขาไม่ชอบกินบลูเบอร์รี่พายนะคะ มาเจอของป้านะคะ กินกันเกลี้ยงเลยนะคะ